มืดมืดคือ สวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับ เมนูประจำหน้าฝน อึ่งเผา แต่เป็นสูตรใหม่ครับ สูตรแบบ ต้มยำน้ำข้น นี่ครับ ไข่ มีไข่ เป็นสไตล์ต้มยำ นี่น้ำข้นนะครับ นี่ต้มยำอึ่ง มี แจ่ว ใครชอบ เพิ่มความเผ็ดรสชาติแล้วก็ อันนี้อีกหนึ่งเมนูครับ อึ่ง เผาทอดกระเทียม นี่ครับนี่ ทอดกระเทียม เพราะว่า บางคนก็กินแบบต้ม น้ำใส มันจะลองแบบเมนูต้มยำ น้ำข้น สไตล์บ้านๆครับเมนู ประจำฤดูฝน ทางภาคอีสาน นี่ครับ สามารถทำได้หลายเมนูครับไม่ว่าจะเป็น ต้มเป็นย่างวันนี้ลองมาทอดกระเทียมดูครับ อาจจะไม่ค่อยกรอบเพราะว่ายังไม่ได้ตากแห้งแต่ก็หน้าตาน่ากินนะครับนี่ อึ่งไชโย คล้ายๆเขียดไชโยแต่นี่เป็นอึ่งไชโย กินกับข้าวสวย ร้อนๆเนี่ย มื้อเช้าครับมื้อเช้าอึ่งไชโย ต้มอึ่งไชโยโอ้ไข่ดีไข่ดี ตัวอาจจะเล็กครับ แต่ไข่นะ ช่วงนี้อึ่งออกเยอะฝนตก อึ่งเผาอึ่งเผา คลิปสั้นๆครับ กับเมนูอาหาร2อย่าง หนึ่งวัตถุดิบ1อย่างทำได้2เมนูครับ มี อึ่งทอดกระเทียม กับ ต้มยำอึ่งหรือว่า อึ่งไชโย ขอบคุณมากครับทานข้าวด้วยกันครับสวัสดีครับผม